สวัสดีครับผมก็ วันนี้ก็ กลับมากันอีกแล้วเนาะกับกึ่งบ่นกึ่ง Review นะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาพูดถึงเกมที่ผมสนใจมากๆเลยนะแล้วก็อยากแนะนำให้คนที่สนใจแนวเนี้ย หันมาสนใจกันด้วยนะมันก็คือเกมที่ชื่อว่า Mecha BREAK นั่นเอง ซึ่งบางคนน่าจะเคยเห็นผมไลฟ์ไปแล้วเออผมมีไลฟ์เล่นเกมนี้ไปนิดหน่อยนะนิดหน่อยก็คือเกมนี้ยังอยู่ในช่วง test อยู่ถ้าคลิปนี้ลงเนี่ยน่าจะหมดเขต test แล้วคิดว่านะคิดว่าถ้าคลิปนี้ลงน่าจะหมดเขต ที่จะได้ test ไปแล้วเนาะ อืมก็เลยอ่ะจะมาพูดถึงเกมนี้สักหน่อยว่ามันน่าเล่นยังไงมันดียังไงสำหรับผมเนี่ยมันเป็นเกมที่ดี ดีมากสำหรับผมผมว่าเกมออกแบบได้ดีมากซึ่งเอ่ออย่างที่เห็นนะมันเป็นเกมแนว mech อะครับเป็นแนวเกมแนว mecha นะก็คือเป็นเกมแนวหุ่นยนต์ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็พูดถึงแนวหุ่นยนต์อย่าง Armored Core ไปนะเพราะว่าผมก็ชอบมากๆแล้วก็อยากให้คนได้ลองเล่นซึ่งเกมเนี้ยมันเหมือน Armored Core ไหมสำหรับแฟน Armored Core เนี่ยก็ต้องตอบเลยว่าไม่เหมือนครับมันมี mood ที่ต่างกันการควบคุมคล้ายแต่ไม่เหมือน คล้ายครับ Armored Core จะพลิ้วกว่าอิสระกว่ามีเรื่องของเอ่อ ความเล็งการเล็งอ่ะการเล็งยิงอ่ะที่ที่แบบว่าจริงจังกว่าเกมเนี้ยข้อดีก็คือมัน casual มากๆครับในการต่อสู้ในการยิงเนี่ยมันจะ ไม่ได้ต้องแม่นขนาดนั้นนะครับอ่ะสังเกตว่ามันจะมีเป้าสีแดงๆแค่เป้าสีแดงๆขึ้นเนี่ยยังไงคุณก็ยิง อีกฝ่ายหนึ่งโดนนะครับเออมันมันไม่ต้องแม่นขนาดนั้น คือการเล็งยิงเนี่ยมัน casual มากๆซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนวอะไรเป็นเกมแนว พี วี พี วี อี ก็คือเป็นแนว พี วี พี อะแหละครับมันก็จะเป็น หก วี หก เหมือนกับ Overwatch นะสำหรับใครที่เคยเล่น Overwatch มาก็จะรู้ว่าอ่ามันเป็นเกมแนวเดียวกับ Overwatch นั่นแหละ ก็คือเป็น หก วี หก สู้กัน แล้วก็คือเป็นทำ Objective นะก็ให้แบบว่าดัน Payload บ้างเออเอา ของไป Active เปิดเสาอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ด่านนะครับซึ่งด่านเขาก็มีหลายด่านนะ คิดว่าเคยเล่นครบทุกด่านแล้วแต่ว่าไม่ค่อยแน่ใจเรื่อง Object เท่าไหร่เพราะว่าเออเล่นแล้วจิตวิญญาณแห่ง ดี พี เอส มันก็เข้าสิงนะครับก็เลยไล่ฆ่าคนอย่างเดียว เลยไม่ค่อยได้ทำ Objective เท่าไหร่ซึ่ง Objective เท่าที่ผม เข้าใจในบางด่านนะผมว่ามันก็ค่อนข้างแฟร์นะค่อนข้างออกแบบได้ดีแล้ว ทีนี้มันก็น่าจะเป็นเรื่องของ meta หุ่นอะไรอย่างนี้และที่จะไปพูดถึงกันต่อไปนะแต่ว่านะตอนเนี้ยเกมมันก็ยังไม่ได้มีขนาดแบบว่าเฮ้ยเล่นหุ่นตัวนี้สิเก่งกว่าหุ่นตัวนี้สิอะไรเงี้ยยังยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นเนาะเพราะว่าเกมมันเพิ่งเพิ่งอ่า เปิด beta ให้คนทั่วไปเนี่ยได้เข้าเล่นกันเนาะแต่ว่ามันมีหุ่นขี้โกงไหมมันมีอยู่แล้วครับมันมีหุ่นที่แบบเฮียโกงจ้าดอะไรเงี้ยเออมีอยู่แล้ว อ่ะซึ่งหุ่นมันมีตัวอะไรบ้างหุ่นมันมีเยอะมากครับ คือจะใช้คำว่าเยอะมากก็ไม่ได้หรอกครับ มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น มันมีประมาณ สิบสอง ตัว ซึ่งเกมเนี่ยจะต่างกับ Armored Core ตรงที่ Armored Core เนี่ยเรา craft หุ่นขึ้นมาจากศูนย์เลย สร้างหุ่น original ของตัวเองขึ้นมาเนาะ แต่เกมเนี่ยมัน fix หุ่นเอาไว้แล้วนะ เนี่ยมันจะ fix หุ่นเอาไว้ตามชื่อเนี่ยนะครับ มัน fix เอาไว้แล้วว่ามีตัวอะไรบ้าง ซึ่งในแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีให้ปรับแต่งก็คือมีให้ใส่ mod ซึ่งไอ้ mod ตรงเนี้ย เอ่อ เนี่ยมันก็จะมีให้ใส่ mod พวกเนี้ยครับ ก็จะเพิ่มความสามารถนู่นนี่นั่นเนาะ ก็ระบบตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าตอนเปิดเกมเนี่ยมันจะมี buff มี nerf อะไรกันแค่ไหนนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีผลอยู่นะ เพิ่ม หกเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย เพิ่ม energy regen energy ก็คือ stamina นั่นแหละครับ อืม ซึ่งก็น่าจะมีผลนะ ในด้านของ พี วี พี อ่ะ ถ้าคนใส่ของดี เพราะว่ามันมีหลายสีด้วยไง mod อ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันมี mod แบบเกรด B เกรด C เห็นไหมครับ มัน mod มันมันหลาย มันเกรดไม่เท่ากันอย่างเงี้ย อันนั้นมันน่าก็น่าจะมีเกรด A เกรด S ด้วย ซึ่งผมไม่รู้ว่าตอนเปิดจริงเนี่ยมันจะเป็นกาชาหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่านะ ซึ่งถ้าเขาวางสมดุลตรงนี้ได้ดีอ่ะ ผมคิดว่าเกมเนี่ยไปรอดแน่ๆ อีกหนึ่งระบบที่ยังไม่มีนะ ซึ่งเขาบอกว่าจะมีในอนาคตก็คือการเปลี่ยนอาวุธครับ อย่างที่เห็นเนี่ยมันมีอาวุธ อ่า melee อันนี้คือหอกตัวนี้ใช้หอกได้ เนาะ
Melee mode.
อ่าเนี่ยมี melee เข้าไปฟันได้นี่ประมาณนี้นะ ซึ่งเขาบอกว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนได้ แต่ณตอนเนี้ยมันยังเปลี่ยนไม่ได้ อ่าหุ่นทุกตัวเนี่ยยัง fix อาวุธอยู่ว่าใช้อาวุธได้ตามนี้ตามที่เขาให้มาตามนี้นะ ซึ่งอ่าทีมงานเนี่ยเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยตอนที่เกมมันเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนอาวุธได้ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเปลี่ยนได้ทุกชิ้นหรือเปล่านะ คือไม่รู้เลย แล้วก็มันจะเปลี่ยน gameplay ของหุ่นตัวนั้นไปมากขนาดไหนอ่ะ อืม ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็น่าสนใจที่มันจะทำให้หุ่นตัวเดิมเนี่ยมีความหลากหลายขึ้นจาก เอ่อ build mod แล้วก็อาวุธเนาะ อืม น่าสนใจมากๆ อ่ะทีนี้อย่างที่บอกครับว่าหุ่นมันมีเยอะมากๆ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยลองเล่นทุกตัวนะ เพราะว่าหุ่นมันค่อนข้างจะเยอะแล้วแต่ละตัวมันก็มี mechanic ที่แบบซับซ้อนนะนะ แต่เท่าที่ผมลองเล่นมาผมจะชอบตัวนี้เป็นพิเศษ ก็คือ Panther เป็นหุ่นสาย melee เลยนะครับ ตัวนี้ไม่มี ไม่มียิงกระสุนเลย เป็นหุ่นสาย melee pure melee เลย อ่า ก็จะมีหอก แล้วก็มีโล่ นะ โล่ก็คือโล่ก็ใช้ป้องกัน คือเกมนี้ parry ได้ด้วยนะ โล่มัน parry ได้นะครับ ถ้าศัตรูโจมตี melee มาแล้วเรากางโล่ใส่อ่ะ อ่า มันก็จะ parry melee parry อาวุธ melee นะ อืม ซึ่งโล่ของตัวเนี้ยก็สามารถกางออกมาเป็นเลเซอร์ได้ กางออกมาเป็นดาบได้นะ ก็ใช้ฟันได้ เท่มาก ตัวนี้คือแบบ pure melee เลยครับ ตัวนี้คือ pure melee เลย เป็นแบบเป็น melee จ๋าๆเลย อืม เคลื่อนที่รวดเร็ว แล้วก็เน้นแบบว่าเข้าไปโจมตีศัตรูนะ pure melee อืม ถ้าสังเกตเห็นว่าสีหุ่นในอ่าใน คลิปตัวอย่างกับตัวหุ่นจริงๆไม่เหมือนกันคือเกมมันเปลี่ยนสีได้นะครับ เปลี่ยนสีสนุกมาก <laughs> นี่คือ gameplay ที่แท้จริงนะ เปลี่ยนสีนะสำหรับใครได้ลองเล่นก็น่าจะรู้ว่าเปลี่ยนสีแม่งสนุกจริง อืม คือ หุ่นแต่ละคนเนี่ยมันรูปร่างหน้าตาเหมือนกันจริง แต่ว่ามันเปลี่ยนสีไม่เหมือนกันได้อะไรเงี้ย เออ แล้วสีมันก็มีให้ปลดครับ ซึ่งเอ่อเกมเนี้ยตัวละครเนี่ย มันเริ่มมามันปลดให้หมดเลยหรือเปล่า จริง ๆ แล้วมันไม่ปลดนะครับ จริง ๆ แล้วเราต้องซื้อ เราต้องใช้เงินสีฟ้าเนี่ยซื้อ แต่ตอนช่วง beta เนี่ยเขาแจก เงินเนี่ยมาให้เราซื้อตัวละครลองเล่นได้ทุกตัวเลยนะ แต่ว่าเกมจริงเนี่ยเราน่าจะต้องเล่น เกมไปสักพักหนึ่งเพื่อที่จะเก็บเงินซื้อตัวละครที่เราอยากเล่นนะ ซื้อหุ่นที่เราอยากเล่นนะครับ ซึ่งหุ่นแต่ละตัวเนี่ยมันก็มีวิธีเล่นที่หลากหลายนะ อืม อย่างหุ่นตัวเนี้ยฟอลคอนเนี่ยมันบินได้ครับ แปลงร่างได้ แปลงร่างเป็นเป็นยานบินได้ เนี่ย ให้ดู คือ mood ความรู้สึกอะใกล้เคียงกับ เอ ซี นะ แต่ไม่เหมือนสักทีเดียวนะครับสำหรับคนเล่น เอ ซี มาพิวๆอะจะจะไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมันเหมือนขนาดนั้น มันจะมีความแบบนิดนึงอะแต่สำหรับคนไม่เคยเล่นแนวนี้เลยอะก็ก็อาจจะรู้สึกดีก็ได้นะ ที่ได้ลองขับหุ่นยนต์อะไรแบบนี้ อืมสำหรับคนชอบขับเครื่องบินก็น่าจะชอบนะ เออมันจะมีตัว Falcon กับ Sky Rider ที่แปลงร่างเป็นเครื่องบินได้แล้วผมก็ชอบทั้งคู่เหมือนกัน จริงๆมันมี เอ่อตัวอื่นๆอีกอย่างแบบไทไทเซราอย่างเงี้ยเป็นแบบสายแท้งอะไรเงี้ยเออปืนเยอะๆเหมือน Heavy Arm อะไรเงี้ยคือคนเบียวหุ่นยนต์เนี่ยผมบอกเลยว่าชอบแน่นอนอ่ะเกมเนี้ยแม่งดีมากแม่งสนุกมากครับเกมมันสนุกมากจริงๆ คือเกมมันมีความคล้าย Overwatch ที่เป็นแบบแบ่งฝั่งทำ Objective ก็คือ หกหก อ่ะแต่หลายคนก็กังวลเรื่อง meta นะก็ไม่ต้องกังวลครับมาแน่นอน meta meta มาแน่นอนไม่ต้องกลัว <laughs> แค่มันยังไม่ใช่ตอนนี้เนาะก็แต่ก็ในอนาคตก็มาแน่อืมเพราะนะเพราะฉะนั้นนะตอนนี้เราก็สนุกกับการแบบเล่นหุ่นที่หลากหลายของเรากันไปก่อนเนาะซึ่งหุ่นมันก็หลากหลายอยู่นะ และในนาในอนาคตอ่ะเขาก็น่าจะปล่อยหุ่นใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาให้อีก นะหุ่นแม่งเท่นะเปลี่ยนสีอันนี้คือเปลี่ยนสีแล้วนะ หุ่นแม่งเท่มากสำหรับผมคือหุ่นแม่งโคตรเท่เลยออกแบบมาแบบ คือต้องบอกว่าเกมเป็นเกมของจีนนะครับค่ายเดียวกับที่ทำเกมกาชาที่ชื่อว่า Snowbreak นะหลายคนก็น่าจะรู้จักเนาะเกม Snowbreak ที่เอ่อ อยู่ๆก็ comeback อะเกมมันเกือบจะเจ๊งแต่ comeback กลับมาด้วยการแบบว่าเอ่อมีฉากแบบว่าในห้องนอนกับสาวๆอ่ะละกันนะใช้คำนี้ละกันมีฉากในห้องนอนกับสาวๆแล้วเกมมันก็ comeback กลับมาเลย Snowbreak ก็คือทำเงินเยอะมากๆเนาะแล้วเขาก็มาทำเกมนี้นะก็คือเป็น dev team เดียวกันมาจากค่ายเดียวกันนะ ซึ่งผม ชอบเกมนี้มากเลยนะ ผมมองว่า direction หรือว่าแนวทางที่เขาพยายามจะทำกับเกมเนี่ยแม่งดีมาก คือมันไม่ใช่แค่คุณแต่งหุ่นเปลี่ยนสีหุ่นแหละ แล้วในอนาคตคุณจึงจะสามารถที่จะปรับ mod หรือว่าปรับอาวุธของหุ่นได้แล้ว คุณแต่งตัว pilot ได้ด้วย ผมว่าอันนี้แม่งโคตรเบียวเลย คืออ่ะคือมันมีหญิงชายให้เราเลือกนะ แต่พอเราแต่งเสร็จแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถเปลี่ยนเพศได้ แต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีชุด หรือว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าของเอ่อคนได้เนี่ย มีเปลี่ยนรูปร่าง มีเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเปลี่ยนได้นะ มันเปลี่ยนได้ตลอด เท่าที่มันมี แล้วเขาก็จะมีขายด้วยในอนาคต เนี่ย มันจะมีขาย pilot พิเศษด้วยในอนาคต อ่า นี่ เนี่ย เห็นไหมมันจะมีขาย pilot พิเศษด้วย ซึ่งตอนนี้มีขายแค่นี้ แต่ในอนาคตอ่ะมีจะมีมากกว่านี้แน่นอนครับ อืม ซึ่งผมว่าแม่งเจ๋งมากเลย คือเกมน่ะ มันไม่ได้มีสำหรับคนที่ไม่ชอบ พี วี พี ไม่อยากสู้กับคนอ่ะ เกมมันมี พี วี อี ให้ด้วยนะ แต่ว่าในรอบ beta เนี่ยยังไม่สามารถเล่นได้เนาะ แต่เขาบอกว่ามันจะมี พี วี อี ให้เราเนี่ยจับตี้ไปตีบอสอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบอสเนี่ยมันจะเป็นอะไรประมาณไหน แต่เกมมันมีเนื้อเรื่องนะ ในช่วง prologue ของเกมเนี่ยมันจะมีเนื้อเรื่องให้เราลองสู้กับบอสดูด้วย อืม ก็น่าจะคล้ายๆแบบนั้นนะ นะ เกมมันแต่ง pilot ได้หล่อเท่ แล้วก็จะมีให้ใส่นู่นใส่นี่เนี่ย มีใส่จิต jetpack ด้านหลัง แต่งนู่นแต่งนี่ได้ เออ เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุดได้อะไรเงี้ย คืออย่างที่บอกครับว่าเกมมันแบบว่า มัน มันเน้นความเบียวแบบว่านักบินมากๆอ่ะ แบบแต่งนู่นแต่งนี่เปลี่ยนสีอะไรเงี้ย ผมว่าแม่งโคตรเจ๋งเลย เนี่ย แล้วสีมันก็ต้องปลดเนาะ เออ สีมันก็ต้องซื้อเนี่ย สมมติเราไม่ อ่า สมมติว่าผมไม่มีเนี่ย ผมก็ต้องซื้อเห็นไหม ก็คือมันก็โอเคครับ มันก็แฟร์อยู่ ก็คล้ายๆ Warframe เนาะ สีก็ต้องซื้อ ซึ่งถ้าเขาไม่ได้หิวเงินมากอ่ะ ไม่ได้หิวเงิน currency มาก แล้วเขาวางแผนว่าเราจะต้องอันไหนขาย อันไหนสามารถฟาร์มในเกมได้ ผมว่าเกมแม่ง work มากเลยนะเกมแม่ง work มากเลย ผมแนะนำสำหรับสายหุ่นที่แบบว่าอยากหาเกม พี วี พี สายหุ่นเล่นเป็นประจำอ่ะ ผมว่าเกมแม่ง work จริงนะ เกมมัน work จริง ผมให้เลยเกมมันโคตร work เลย เกมมันสนุกมาก จริงๆ เกมมันสนุกมากจริงๆ อืม แต่ตอนที่มี meta แล้วก็อาจจะไม่ได้พูดแบบนี้นะ ก็อาจจะพูดว่าเกมหมาเกมไม่สมดุลก็ได้นะ เพราะว่ามันก็ต้องมีเรื่องของการ buff nerf ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะทำได้ถึงขั้นไหนเนาะ เออ การ buff nerf ของเกมนะ แต่นั่นแหละครับ เนี่ยเห็นไหมมันมีสีแบบติดสนิมสนิมนิดๆด้วย โคตรเท่เลยเห็นปะเออ แต่ถ้าอันนี้ก็เป็นสีแบบ อ่า โครเมียมอะไรอย่างงี้ อันนี้เป็นสีด้านนะ อ่าอันนี้มีแบบสนิมสนิมหน่อยอะไรเงี้ย คือแบบโหแม่งคือคนชอบหุ่นอะแม่งเพลินนะครับ แต่งสีอะไรพวกเนี้ย เออ แม่งเพลินแน่นอนอ่ะเนี่ยสีน้ำเงินนิดๆ อ่า คือโอ้สุดยอดสุดยอดจริงผมบอกเลยแบบว่าเพลินจริงครับแต่งสีแล้วก็ gameplay ก็ดีครับแต่ว่าผมจะไม่โชว์ gameplay นะเพราะว่าหุ่นมันเยอะ เออแล้วผมก็ไม่อยากไปโชว์ gameplay กระตุกกระตุกให้ดูด้วยให้ให้ดูประมาณนี้แล้วกัน นะอ่า เออไอ้นี่นิดนึงแล้วกันนะไปโชว์ในห้อง เขาเรียกอะไรเหมือนห้องซ้อมให้ดูแล้วกัน นะจะได้เห็นภาพว่าเกมมันควบคุมยังไง อ่า training อ่ะ
You may
เดี๋ยวลองเข้า training ให้ดูแล้วกันนะ คือเกมแม่ง เท่มากครับเนี่ยฉากเวลาเราเข้าเล่นเกมก็เป็นแบบนี้เลยนะเวลาเราเข้าเล่นเกมจะเป็นแบบนี้เลยนะ เออเนี่ยเข้าไปขับหุ่นปึ๊บปั๊บนี่เป็นไง คือเกมแม่งเท่จริงครับเกมแม่งเท่มากอ่ะ นี่แล้วมีฉากอิคิมัสด้วยนะสำหรับคนเบียวกันดั้มนะนี่มีปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
Into the sight particles.
นี่คีระยามาโตะอิคิมัสอ่ะ
Pilot safely stable. Mind projection system initiated.
นี่ ดูดูดู นี่มีอย่างนี้ด้วยนี่มีฉากที่แบบจะเตรียมออกตัวอย่างนี้ด้วย คือฉากเนี้ยมันจะเป็นฉากรอโหลดรอโหลด map นะเออแล้วพอมันโหลด map เสร็จปุ๊บมันก็จะพุ่งพุ่งไปข้างหน้าเท่มากผมว่าแม่งเท่มากคือเกมแม่งทำฉากแบบว่าเปิดตัวได้แบบถึงชิบหาย อันนี้ผมจะโหลดช้านิดนึงเพราะว่าผมลงใน ฮาร์ดดิสก์ธรรมดาเนาะไม่ได้ลงใน เอส เอส ดี อืมที่ไม่พอนะคือเกมไม่ได้กินที่เยอะนะเกมไม่กินสเปคเกมไม่กินพื้นที่เกมเนี่ยในช่วง beta เนี่ยสิบห้าจิกเองแล้วเอ่อ เกมไม่ได้กินสเปคมากก็ลื่นนะเนี่ยสังเกตว่าเกมค่อนข้างที่จะลื่นเลยนะ แต่นั่นแหละครับเกมไม่ได้กินสเปคมากเพราะว่าคอมผมก็เก่า หลายปีแล้วก็ยังเล่นได้เนาะ อืม คือเนี่ยเวลาเคลื่อนที่ธรรมดาเนี่ยปกติถ้าเป็น เอ ซี มันจะเคลื่อนที่เร็วกว่านี้นิดนึงแต่เกมนี้จะไม่ได้เคลื่อนที่เร็วมากเนาะมันต้องการให้เราแบบกด dash ตลอดเนี่ยเพื่อกิน energy นะเออก็นิดนึง อ่ามันก็จะมีปืนมีอะไร อ่ะเดี๋ยวเราลองเอาศัตรูออกมาแล้วกันนะ เอาศัตรูออกมาให้เราลองยิง อันนี้ อ่า อ่าตัวนี้ก็จะแปลงร่างได้นะนี่เป็นเครื่องบิน ก็โหมดยานบินเนี่ยผมว่าออกแบบได้ดีเลย นี่แล้วก็ยิงได้นะ ผมว่าแม่งเท่มากเลยอะเกมมันเท่มากเลยเกมมันแบบ ใช่แม่งเท่มากจริงๆอะ เออเกมมันเท่มากจริงๆอะ เนี่ยแล้วแบบว่ากดแดชควงซ้ายขวาเพื่อแบบหลบกระสุนได้เนี่ยเนี่ย โอ้แม่งเท่ชิบหาย แม่งเท่จริงๆครับเกมมันเท่จริง เกมมันเท่จริงครับ คือแบบเนี่ยเกมแม่งโคตรเท่เลย แล้วเกมมันออกแบบมาโอเคด้วยไง ประเด็นน่ะ กลับล่างได้ ปึ๊บ เออ เกมมันเท่มาก คืออย่างที่เห็นนะครับว่ามันมีการควบคุมที่เท่มากเลยนะ แล้วหุ่นแต่ละตัวมันก็เล่นไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้แปลงร่างใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนไปเป็นตัวอื่นให้ดูแล้ว ดูอีกสักตัวแล้วกัน คือไม่คือไม่ใช่ว่าไม่อยากโชว์ทุกตัวนะ แต่ว่าไม่อยากให้คลิปมันยาวมากแล้วผมก็ไม่อยากให้ทุกคนหงุดหงิดกับกราฟิกด้วย เพราะว่าคอมผมไม่แรงเนาะ จริงๆคือ ภาพที่ผมใช้เนี่ยเป็นแบบต่ำแบบต่ำสุดจริงๆนะ แบบต่ำสุดจริงๆ มันมีตัว heal ด้วยนะเนี่ย มันเนี่ย medium support เนี่ยก็เป็นตัว heal นะครับ แล้วก็ลูมินเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัว heal คือมันมีตัว heal มีตัวแท้งอย่างที่บอกครับมันคล้ายๆ Overwatch เนาะ เออมันจะมีตัว heal มีตัวแท้งอ่า ลองลองนะลูคามิให้ดูแล้วกัน ตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเนาะ ตัวนี้เป็น sniper เป็น sniper ที่หายตัวได้ เนี่ยมันสามารถกาง field หายตัวได้เนาะ แล้วก็นี่ ชาร์จยิงเหมือน Widowmaker นะ เออแล้วก็โหนได้ ปึ๊บโหน อ่ายิง
Drone deployed.
นี่แล้วก็แยกร่างหายตัวได้แยกร่างได้
Optical camouflage disabled. Op
มันจะแยกร่างปลอมทิ้งไว้ได้ครับ
camouflage disabled. Drone re.
ตัวนี้คือ sniper คือคนที่ยิงไม่แม่นน่ะก็ friendly มากครับ สังเกตว่าศัตรูเนี่ยจะ เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเล็งเนี่ยเห็นไหมเราเล็งแบบนี้ก็ได้ ถ้าถ้าศัตรูเป็น ถูกล็อกสีแดงอยู่ ยังไงก็ยิงโดนครับเห็นไหม คือเกมมันไม่ได้เน้นความแม่นครับ มันเน้นการลากเราลากให้กรอบเนี่ยเข้ามา ที่ศัตรูให้เร็วที่สุดก็พอ แล้วเราก็ยิงมันยังไงก็โดนครับ คือไม่ต้องกลัวว่า ต้องเป็นคนยิงแม่นอะไรอย่างงี้นะ คือเกมมัน friendly มากสำหรับผมเกมมัน friendly มากครับ อืม friendly สำหรับคนไม่แม่น แต่ว่าเกมมันก็จะเป็นเน้นแนว tactical แทน ก็คือเป็นเน้นการวางแผนทำ objective ของปาร์ตี้แทนเกม ถ้าเกิดเล่นจริงจังก็คือต้องเล่นเป็นทีมอะไรครับ อืม แต่อย่างที่บอกนะครับว่าเรื่องความ แม่นยำเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องแม่นมากเนี่ย
Unavailable now.
เห็นไหมผมไม่ต้องเป๊ะเป๊ะก็ได้ ผมก็สามารถเล็งดูให้โดนได้ เห็นไหมเออ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ gameplay
Training complete.
เอ่อสำหรับใครที่ อยากลองคิดว่าหลายคนน่าจะลองไปแล้วแหละสำหรับสายหุ่นนะ แต่ถ้าใครที่สนใจเกมเนี้ยก็รอฟังประกาศแล้วกันเนาะ ว่าเขาเนี่ยจะเปิดให้เล่นเต็มๆเมื่อไหร่เกมเป็นเกมฟรีนะ บอกก่อนนะ เกมนี้เป็นเกมฟรีนะครับ อืม เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาพร้อมกับ เติมเงินนู่นเติมเงินนี่อะไร เปลี่ยน part หุ่นอาจจะต้องเสียเงินหรืออะไรงี้ซื้อสีอะไรพวกนั้น นะก็ต้องมาพร้อมกับตรงนั้นนะไม่งั้นเขาก็คงไม่มีรายได้นะเอออย่างที่บอกว่าเกมเป็นเกมฟรีครับก็ฟังข่าวรอข่าว นะว่าเกมจะเปิดตัวเต็มน่ะให้เล่นเมื่อไหร่นะแต่คิดว่าน่าจะเป็นประมาณปีหน้านะผมเดาๆว่านะ อืมเพราะว่านะตอนเนี้ยที่ให้ลองเล่นนะก็คือเขาให้ลองระบบพื้นฐานก็คือ หุ่นทั้งสิบสองตัวแล้วก็ พี วี พี ซึ่งมัน work แล้วสำหรับผมตอนนี้คือเกม work แล้วโอเคแล้วที่เหลือก็คือรอว่าเกมเนี่ยจะ พัฒนาแนวทางตรงเนี้ยไปได้ไปถึงตรงไหนเนาะเรื่องของแบบว่าการออกแบบอาอาวุธ แต่ละชิ้นของหุ่นหรือหุ่นตัวใหม่ๆอะไรงี้โหมดใหม่ๆแล้วก็โหมด พี วี อี นะที่เราไปตีบอสว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่ณตอนเนี้ยเกมเนี่ยเท่าที่ลองเล่นมาโอ้มีความสุขผมสำหรับผมที่เป็นคนชอบหุ่นยนต์นะนะก็มีความสุขก็อยากให้ได้ลองกันนะ อืมแต่พูดก็ช้าไปแล้วนะเพราะว่าผมลงคลิปช้านะว่าเออผมลงคลิปช้าอืมมันก็น่าจะคลิปนี้ออกเนี่ยก็น่าจะหมดช่วง test ไปแล้วแหละอืมแต่สำหรับสายหุ่นก็คงดูกันไปหมดแล้วเนาะอืม ก็อยากจะแนะนำกันเอาไว้นะสำหรับเกม Mecha BREAK นะสำหรับคน รักสายหุ่นนะเออ คือเกมมันก็จะมีความแบบ คนชอบกันดั้มคนชอบ Armored Core อะไรเงี้ยก็น่าจะน่าจะชอบแน่นอนแหละเกมเนี้ยน่าจะชอบแน่นอนยิ่งถ้าเกมเปิดตัวเต็มแล้วเขาไม่ได้หิวเงินมากอ่ะเออมีความ friendly กับผู้เล่นมากๆอ่ะผมว่า เป็นเกมที่น่าสนับสนุนมากๆเกมหนึ่งเลยเนาะเออเพราะว่า dev ค่ายเนี่ยที่เขาทำ Snow Break มา Snow Break อ่ะมันก็เกือบเจ๊งมาแล้วแล้วเขาก็ฟังเสียงของผู้เล่นเนาะจนแม่งกลับแบบกลับมาได้คือถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ Snow Break เนี่ยเคยทำรายได้ในจีนเฉพาะในจีนนะครับชนะเกนชินด้วยนะ คือเวอร์มากคือด้วยความที่เขาฟังเสียงผู้เล่นจนเขาแบบ comeback กลับมาได้เขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขา ใส่ใจแล้วเขาก็ของจริงนะอืมผมก็คิดว่าเขาน่าจะใส่ใจกับเกมนี้เหมือนกันก็หวังว่าจะไม่ได้ทำอะไรแปลกๆแล้วกันนะอืมเพราะว่าแนวทางเท่าที่เขามีให้ลองเนี่ยก็ work แล้วโอเคแล้ว ก็หวังว่าจะ เป็นเกมที่ คนสายหุ่นเนี่ยจับตามองกันอีกเกมนึงเลยนะอืมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเกมจะเปิดให้เล่นตัวเต็มอ่ะเมื่อไหร่เดี๋ยวก็รอดูละกันว่าเกมเนี่ยจะ เอ่อเปิดให้เล่นจริงเมื่อไหร่ละกันเนาะอืมตอนนี้ก็ดูคร่าวๆก่อน นะถ้าใครอยากเห็น gameplay ของหุ่นตัวอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าใน YouTube เนี่ยน่าจะมีครบทุกตัวแหละ นะมันก็มีหุ่นหลากหลายอ่ะให้ดูคร่าวๆแล้วกันว่าโมเดลมันประมาณไหนนะ หุ่นมันก็มีหลากหลายตัวนะที่ เท่มาก นี่ตัวนี้เป็นตัว sup นะ อยู่ตัว sup ตัวตะกี้เป็นตัว ตัวนี้เป็นตัวซับซับอย่างเท่งงจัด อ่ะก็ประมาณนี้ละกันนะครับไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปเนาะก็พูดถึงเกมน่าเล่นไปแล้วคร่าวๆซึ่งส่วนใหญ่มันก็ทำดีหมดเลยนะเสียงเอฟเฟกต์เพลงอะไรเงี้ยเพลงคือไม่ได้ดีมากนะแต่เสียงเอฟเฟกต์หุ่นยนต์จี๊ดจ๊าดการขยับอะไรเงี้ยผมว่าทำได้ดีสำหรับเกมแนวหุ่นยนต์เลยอาจจะไม่ได้ระดับเดียวกับ Armored Core แต่ว่าก็ดีในระดับของดีในระดับหนึ่งเลยแหละเออเป็นเกมที่น่าจับตามองอีกเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับก็ฝากกันไว้เท่านี้แหละนะ ถ้าใครชอบก็อยากจะดูคลิปอื่นๆหรือว่าติดตามในอนาคตก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอ่อ หรือว่าคอมเมนต์มาพูดคุยกันก็ได้ครับถ้าเกิดไม่อยากทำสิ่งที่พวกนั้นก็ไม่อยากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันก็ได้ครับแค่นั้นก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดีอยากให้ทุกคนกด Subscribe เนาะเอ่อจะได้เอ่อมีดูคลิปใหม่ๆในอนาคตของผมด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละละกันนะหมดเรื่องจะพูดแล้วไม่มีอะไรแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับ